ก็ตอนเป็นเด็กก็ตัวเล็กๆกว่าเพื่อนเลยครับก็ไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนแกล้งตลอดครับเลยคิดว่าเห็นในทีวีอยากเป็นนักมวยครับผมก็เลยไปซ้อมมวยกับพ่อครับไปปลายผมชอบหมดครับผมก็เลยแบบขยันกว่าเดิมอะไรเยอะกว่าเดิมครับวิ่งเยอะกว่าเดิมหูจะอื้อเหมือนอะไรจะอื้อหมดเลยครับโคตรจะเหนื่อยครับเหนื่อยมากๆครับมันเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อยไปถึงปุ๊บผมก็ไปยืนเปรียบผมก็เบ่งกล้ามใส่เลยผมก็นึกว่าผมจะขึ้นไปเวทีโดนเขาเตะร้องไห้ครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดสังเวียนเดือดทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับรายการคุยมุมสังเวียนของเราครับพาท่านผู้ชมมาที่เขตสวนหลวงนะครับมาที่ค่ายมวยวรชานะครับซึ่งเป็นค่ายมวยที่โอ้โหต้องบอกว่าสร้างแชมป์มากมายทีเดียวแต่ว่าแชมป์ล่าสุดของค่ายเนี่ยโอ้โหมันเป็นแชมป์ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือแชมป์ muaythai 7สีในรุ่น102 ปอนด์นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดใจแชมป์คนใหม่หมาดๆเลยนะครับไปพบกันได้เลยครับนั่นก็คือน็อตใหม่ว.อุรชาครับ สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับวันนี้ผมกุ้ยช่ายสายตรงครับมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับแฟนมวยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจนำเสนอเลยครับเป็นผลิตภัณฑ์จาก Dip CBD นะครับด้านนี้นะใครที่ต้องการอยากจะดูแลตัวเองนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายสภาพจิตใจนะครับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ในเรื่องของการผ่อนคลายครับผมแนะนำเลยครับในส่วนของ Dip CBD ตรงนี้นะครับ CBD เนี่ยเป็นสารสกัดจากเมล็ดกัญชงนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นสารกระตุ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนักกีฬาระดับโลกเนี่ยเขาใช้กันด้วยนะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานขององค์กรวาดะนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับมาตรฐานของการใช้สารกระตุ้นนะครับซึ่ง CBD ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กับนักกีฬาได้ครับสำหรับคนทั่วไปอย่างเรานะครับในเรื่องของการนอนหลับที่สบายขึ้นหลับง่ายขึ้นรวมไปถึงความผ่อนคลายนะครับบางทีเนี่ยโอ้โหทำงานแล้วเครียดเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยผมจะแนะนำ2ตัวอย่างที่เกี่ยวกับนักกีฬาให้กับแฟนมวยได้รับทราบกันแล้วกันนะครับคนแรกเนี่ยก็คือ Channel Brick นะครับ Channel Brick เนี่ยเป็นนักมวยเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทถึง2สมัยด้วยกันนะครับแต่ว่าเขาเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความเครียดนะครับเขาเคยพ่ายแพ้บนสังเวียนแล้วก็เกิดอาการซึมเศร้านะครับจนน้ำหนักเนี่ยประมาณสัก200ปอนด์นะครับขึ้นไปเป็น400ปอนด์นะครับหรือว่าราวๆสัก180กิโลกรัมเลยด้วยความที่เขาเองก็มีความผิดหวังแล้วก็มีความเครียดสะสมนะครับแต่ว่าพอเขาไปเจอสารสกัดจาก CBD นะครับเขาใช้ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการฮีลใจนะครับในเรื่องของการเยียวยาสภาพจิตใจของเขานะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยลดน้ำหนักลงมานะครับนะจนสามารถที่จะกลับขึ้นสังเวียนมวยอาชีพได้ครับ CBD ตัวนี้นะครับสามารถที่จะช่วยนักกีฬาระดับโลกได้แล้วก็อีกหนึ่งคนครับเชื่อว่าแฟนมวยสากลเนี่ยรู้จักแน่นั่นก็คือเทโอเฟโบโลเปสนะครับคนนี้โอ้โหสไตล์การชกเนี่ยจัดจ้านเลยคนนี้เนี่ยเขาใช้ในเรื่องของการ เยียวยาในเรื่องของสภาพร่างกายของเขานะบางทีเนี่ยเขาเป็นนักมวยดาวรุ่งเป็นแบบอดีตแชมเปี้ยนโลกหรือว่าตอนนี้เขายังเป็นดาวรุ่งอยู่เนี่ยเขาฝึกซ้อมเยอะมากแล้วเขาบอกว่าเขาใช้เวลาการซ้อมอยู่ในยิมเนี่ยเยอะมากๆนะครับมันก็มีในเรื่องของความเครียดจิตใจด้วยแล้วก็ร่างกายที่กล้ามเนื้อเนี่ยใช้เยอะนะครับมันก็เกิดการอักเสบในเรื่องของการที่ว่าแบบมันฟื้นฟูไม่ทันนะครับแต่ว่าเขาใช้ CBD ตัวนี้ครับนะในการเยียวยากล้ามเนื้อเนี่ยมันผ่อนคลายมากขึ้นนะมันมีความแบบฟื้นฟูได้เร็วขึ้นและทำให้เขาเนี่ยกลับมาซ้อมได้เต็มประสิทธิภาพในทุกๆ ครั้งที่ซ้อมนะครับ CBD เนี่ยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการผ่านมาตรฐานจากองค์กร ในเรื่องของสารกระตุ้นด้วยนะครับเราผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือนักกีฬาก็ใช้ส่วนคนธรรมดาอย่างเราสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับผมมีช่องทางในการที่จะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามี Line Official นะครับซึ่งแฟนมวยเนี่ยแอดเข้าไปได้เลยนะครับดิฟมวยเด็ดนะครับหรือว่าจะเป็นทางลิงก์ที่เราแปะเอาไว้ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับลองไปคุยนะลองแอดเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับ CBD ยี่ห้อดิฟตรงนี้เลยนะครับยังไงก็ผู้ชายสายตรงแล้วก็มวยเด็ดสังเวียนเดือดก็ฝากไว้ด้วยนะครับแอดดิฟมวยเด็ดครับขอบคุณครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ครับรายการคุยมุมสังเวียนครับทางมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับมาที่ค่ายมวยวอรชานะครับมาพูดคุยกับแชมป์คนใหม่ครับต้องบอกว่าเป็นแชมป์สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งได้เลยนะแล้วตอนนี้เนี่ยโหกระแสของเขาเนี่ยโด่งดังจริงๆนะครับเห็นมาตั้งแต่เด็กนะแต่วันนี้เนี่ยเขาเป็นแชมป์แล้วผมอยู่กับน็อตใหม่วออุรชาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ยทักทายแฟนมวยนะฮะ
ผม ครับผมน็อตใหม่ ว.อุรชาครับ
โอ้โหเข็มขัดนี่สวยมากเลยนะเข็มขัดช่องเจ็ดสี
ครับ
นะฮะนี่เป็นไงเนี่ยปลื้มไหมเนี่ยหายปลื้มยัง
ปลื้มมากๆครับกว่าจะได้เช่นนี้ครับ
นะมันเป็นไงมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนอะ
หนักหนาไหมก็ไม่ค่อยหนักหนาแต่ว่าซ้อมเหนื่อยมากก็ แบบลดน้ำหนักทั้งผมจะตายนอนบ้าง <laughs> อะไรบ้างครับ
นะเอาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเปิดใจแชมป์คนใหม่อย่างน็อตใหม่หน่อยแล้วกันนะครับเชื่อว่าแฟนมวยที่ติดตามมวย5ยกเนี่ยคงจะรู้จักเขาอยู่แล้วนะตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นแบบยอดไอแอดขึ้นมาเลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือพังงาดแชมป์แล้วนะขออนุญาตดูเข็มขัดใกล้ๆได้ไหม นะเข็มขัดช่อง7เป็นไงเนี่ยเฮ้ยผมก็เพิ่งเคยจับนะแฟนมวยนะ ดูดีนะครับนะแล้วก็เส้นนี้ผมเชื่อว่าใครเป็นเนี่ยนะหากินได้ยันตายเลยนะโอ้สุดยอดมากขออนุญาตเก็บเข็มขัดก่อนแล้วกันนะมานั่งคุยกันสบายๆนะครับเอาพูดถึงน็อตใหม่หน่อยล่าสุดนี่ก็ต่อยช่อง7เป็นไฟท์ที่2 นะแต่ว่าได้แชมป์เลยวันนั้นต่อยชิงกับมนพระรามใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ผมเท้าความก่อนเลยไฟท์แรกเนี่ยยังไงที่แพ้เขา
ไฟต์แรก ไฟต์แรกไปต่อยน้ำหนัก102เหมือนกันครับแต่ว่าผมไปต่อยกลางวันไฟต์แรกเลยครับไม่เคยต่อยกลางวันเลยครับ
ครับ
พอไปต่อยปุ๊บรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆครับยกสี่มันหูจะอื้อเหมือนอะไรจะอื้อหมดเลยครับมันรู้สึกว่ามันโคตรจะเหนื่อยครับกลางวันเหนื่อยมากๆครับมันเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อย
<laughs> ครับ
เพราะว่าต่อยกลางคืนมันได้นอนแบบเต็มที่เต็มที่กินอิ่มเต็มที่อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ถ้าผมต่อยกลางคืนบ่อยไม่เคยต่อยกลางวันครับ
นะตั้งแต่เด็กๆมาก็ภูทรนะส่วนใหญ่เขาก็จัดกลางคืนอยู่แล้ว
ภูธรใช่ครับ ใช่ครับ
ก่อนที่จะเป็นแชมป์ muaythai 7สีเนี่ยเคยเป็นแชมป์อะไรมาก่อนไหมครับตั้งแต่เด็ก
ก็แถวภูธรนี่แหละครับภาคกลางผมก็
ๆ
เป็นแชมป์ภาคกลางครับ
อ๋อล่ามาหมดแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะฮะคือแชมป์อะไรบ้างประมาณไหนแชมป์มวยสยามภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมวยสยามภาคกลางครับ
แล้วรุ่นเราที่ว่าเก่งๆที่แบบเคยเจอเรามามีใครเติบโตมาเป็นมวยดังแบบเราบ้างไหมเนี่ย
มีเยอะมากเลยครับทั้งพวกยอดเพชรเอกแล้วก็จักรกงกิจอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือปะทะเรามาหมดแล้ว
ครับ
นะครับถ้าบอกว่าน็อตใหม่เองเนี่ยในภูธรก็ถือว่าโด่งดังนะตอนนั้น
ครับ
นะครับเรารู้ได้ไงว่าแบบเราเป็นนักมวยหรือว่าที่บ้านเนี่ยมีใครเป็นนักมวยมาก่อนไหม
ที่บ้านไม่มีใครเป็นนักมวยนะครับมีผมอยากเป็นคนเดียว
เราอยากเป็นเองเลย
ครับ
ไปเกิดอะไรขึ้นอ่ะเด็กๆอ่ะ
ก็ตอนเป็นเด็กก็ตัวเล็กๆกว่าเพื่อนเลยครับก็ไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนแกล้งตลอดครับเลยคิดว่าเห็นในทีวีอยากเป็นนักมวยครับผมก็เลยไปซ้อมมวยกับพ่อครับพาพ่อไปซ้อมมวยครับ
อ๋อเราในพื้นเพคนที่ไหนเนี่ย
คนสระแก้วครับ
อ๋อคนสระแก้วแล้วเขามีค่ายแถวนั้นเหรอ
ไม่มีนะครับผมมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อก็คือเป็นคนสระแก้วหรือว่ามาโตที่กรุงเทพเลยแถวนี้เลยเด็กแถวนี้เลย
ใช่ครับ เท่านี้ครับ
โอ้โหสุดยอดนะ
ครับ
ก็เหมือนเป็นเด็กกรุงเทพไปแล้วนะ อยู่ๆชอบมวยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะโดนแกล้งตลอดนะแล้วก็จะเป็นนักมวยเนี่ย
ใช่
แล้วอยู่ๆมันก็กลายเป็นมวยดังมาได้นะ
ครับ
มันยังไงอะต่อยแบบครั้งแรกๆในชีวิตเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตต่อยที่นี่นะครับใกล้ๆนี่ครับ
เหรอ
ครับครั้งแรกในชีวิตก็ต่อยที่ราม2ชนะคะแนนชนะนอกยก3ครับ ดีใจมากๆครับไฟนั้นครับ
นะ มันตื่นเต้นมันกดดันนะแต่ผมขออนุญาตลงรายละเอียดตอนเป็นแชมป์ช่อง7ดีกว่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะทราบนะ
ครับครั้งแรก
ไฟที่เจอกับมนพระรามเนี่ย2ไฟไฟแรกเนี่ยบอกแล้วว่าคือมันเหนื่อยมากนะไฟที่2อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะพอจำได้ไหมฮะ
ไฟที่2ก็ ผมก็ซ้อมปกติซ้อมแบบหนักกว่าเดิม หลายกว่าเดิมหลายเท่าครับแล้วก็อาจารย์ก็แบบสอนเทรนไปแบบนั้นแบบนี้นะให้ทำแบบนั้นแบบนี้ผมก็ตั้งใจมากครับไฟนั้นตั้งใจซ้อมแล้วก็วิ่งโอ้โหวิ่งวันละ 12-13 โลครับ
โอ้โหวิ่งเยอะมากนะครับคือเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยมันยืนระยะได้ถึงท้ายๆเพราะเราคิดว่าต้นๆเราสู้เขาได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ครับ ต้นสู้ได้ครับสู้ได้เพราะต้นผม ไปปลายผมชอบหมดครับไปปลาย ผมก็เลยแบบขยันกว่าเดิมอะไรเยอะกว่าเดิมครับวิ่งเยอะกว่าเดิมใช่ประมาณนั้นครับ
นะ โอ้เท่ากับว่าแชมป์เส้นนี้เนี่ยมันแลกมาด้วยความพยายามจริงแต่ว่าในมุมดีอ่ะเชื่อดิว่าแบบคนดูนะคนบางคนก็ดีใจกับเราบางคนบอกโอ้ยหนีเยอะ อะไรอย่างเงี้ยเราคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์พวกนี้มั่ง
ก็ไม่ได้คิดเห็นอะไรครับก็ ถามว่าหนีไหมก็หนีจริงครับแต่ว่าผมก็ออกแข้งขวาออกอะไรได้ตลอดออกอาวุธได้ตลอดครับ
นะเราพูดถึงคู่ชกของเราหน่อยนะมนพระรามเนี่ยเจอกันมา2ไฟต์เนี่ยเขาเป็นมวยที่มีจุดอ่อนจุดแข็งไงบ้าง
จุดแข็งก็มีแต่จุดแข็งเลยครับเขาก็มาแข่งตลอดทุกไฟครับ
<laughs>
เขามาสู้ทุกไฟเลยครับ แต่ว่าผมไฟที่แล้วผมน่าจะเตะแข้งขวาได้เข้าแบบเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ครับ อาวุธผมก็น่าจะบังได้ตลอดครับอาวุธแข้งซ้ายครับผมก็เตะขวาโต้ตลอดทุกยกครับ
เราก็มีความมั่นใจว่าเฮ้ยอาวุธ muaythai แล้วเนี่ย คือเข้าเป้าตลอด
ครับ
คือคอยเบรกเขาไว้ตลอด
ครับ
นะแต่ว่าไอ้หนีเยอะอะไรเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเป็นสไตล์ของเราเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
น่าจะเป็นสไตล์ครับ
เราชอบเป็นมวยฝีมือเหรอ
ชอบมวยฝีมือครับ
ดูใครเป็นต้นแบบ
ก็มีพี่ๆในค่ายนะครับเพชรศิลาชายโทฉลามชนเหมือนกันหมดครับ
โอ้โหประเภทเกียร์อาร์หมดเลย นะเราก็เรียนรู้จากเขา
ครับ
แต่เด็กๆเราเป็นมวยสไตล์ไหนอ่ะ
ก็แบบนี้ครับ
ก็ถอยๆฝีมือออกแข้งกินเหลี่ยมกินทรง
ครับ ครับ ครับตอนเด็กก็มีเดินบ้างครับ โตมาไม่เดินเลย
<laughs> แต่ว่ามันยังไงเราคิดว่าเวลาเราต่อยเนี่ยคืออย่างผมก็ไม่เคยเป็นนักมวยนะอย่างยิ่งมวยที่ประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะเท่าอย่างเราเงี้ย
ครับ
คิดว่าต่อยแบบไหนถึงจะดีกว่าต่อยให้ชนะ แล้วโดนว่ากับต่อยให้สนุกอะไรเงี้ยเราคิดว่าเรายังไงอยู่ณเวลานี้เอาความคิดเราตอนเนี้ย
ผมความคิดผมก็ต่อยให้ชนะดีกว่าครับชนะโดนบ่นดีกว่าแพ้โดนบ่นครับ
เออ
ใช่ครับ
นะถ้าชนะ แล้วใครจะบ่นก็ช่างเขาเพราะเราชนะแล้วไง
ใช่ครับ ชนะแล้วครับ
แต่ถ้าแพ้โดนบ่นเนี่ยมันนะ
แพ้โดนบ่นก็ โดนบ่นยาวเลยครับ
<laughs> นะคิดว่าการต่อยกับมนต์พระรามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภาค3ด้วยไหม
ผมว่าน่าจะไม่มีภาค3ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าน้ำหนักเขาน่าจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ เพราะว่าไฟต์ที่แล้วเขาก็ตอนเขาน่าจะทำน้ำหนัก นานอยู่ครับไฟต์ที่แล้วตอนเช้าครับวันที่ชกครับใช่ครับผมว่าน่าขยับเวทขึ้นไปครับ
อ๋อ ครับคิดว่าเขาไม่น่าจะอยู่รุ่น102 แล้วเราอ่ะ102ยังอีกได้ขนาดไหนเนี่ยก็เห็นว่าโอ้โหก็ลดเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ได้อีกเรื่อยๆครับ น่าจะอีกนานอยู่ครับ
แต่ดูหุ่นนี่สูงยาวมากนะเนี่ย
ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับ
เกือบ170ครับ170
เกือบจะ170แล้วปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้ว
เดือนนี้17ครับ วันที่9ครับ
ก็กำลังจะ17ปีเต็ม
ใช่ครับ
อู้ถือว่าประสบความสำเร็จเร็วนะแล้วบางคนเนี่ยโหกว่าจะเป็นแชมป์ช่อง7ได้นี่นานมากนะเรานี่16 17เนี่ยได้แล้วมีเป้าหมายต่อไปไหมตอนนี้ก็คือเป็นแชมป์ช่อง7แล้วแน่นอนแหละอยากจะป้องกันนานๆแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไร
ครับ ครับ ก็อยากเป็นแชมป์หลายๆสถาบันครับ ก็อยากเป็นแชมป์หลายๆรุ่นด้วยครับ น่าจะราชดำเนินครับก็อยากเป็นแชมป์ราชดำเนิน
นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วแชมป์รุ่นที่เล็กที่สุดก็คือ105ปอนด์
105ครับ
ใครอ่ะใครเป็นแชมป์
ฉลามชล
<laughs> อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันเป็นไงอ่ะได้ฉลามชนเห็นบอกว่าไฟท์นี้เนี่ยคือเหมือนเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมหลักให้เราเลยไฟท์ที่เราได้แชมป์เนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ผมว่าพี่เขามีความเร็วแล้วก็แบบ ประสบการณ์นี่เยอะกว่าผมแน่นอนครับผมก็เลยแบบฝึกกับเขาฝึกอะไรกับแกแบบนี้ครับให้แกสอนบ้างอะไรบ้างแบบนี้ครับ
นะเคยจินตนาการไหมว่าถ้าวันหนึ่งจะต้องมาต่อยกับฉลามชนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ไม่เป็นไรครับไม่ได้
ไม่ได้จะต่อยนะ
ครับ เร็วเกินครับ
แสดงว่าฉลามชนเนี่ยคือสุดยอดแล้ว
สุดยอดครับ
นะในมุมมองเราแล้วก็ได้เรียนรู้จากเขามา
ใช่ครับ
นะทำให้ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
แน่นอนว่าตอนนี้ทีมงานเกียรติเพชรเขาก็เล็งแบบไฟต่อไปให้เราแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเกิดจากศึกเพชรยินดีก็จริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยศึกเกียรติเพชรเอาไปดูแลแล้ว
ใช่ ครับ
คิดว่าเราจะเจอใครเนี่ยไฟต่อไป
ก็น่าจะรอวันอาทิตย์นี้ครับ อาทิตย์นี้น่าจะมี ทีมกับมนต์ประการต่อยกันครับถ้าใครชนะก็มาชิงกับผมครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ก็น่าเสียดายนิดนึงนะต้องบอกกับแฟนบอลตรงนี้นะถ้าหากว่าดูคลิปนี้อยู่อาจคือน่าจะรู้ผลละ
ใช่
นะว่าทีมหรือว่ามนต์พระการเนี่ยที่จะได้เข้าชิงกับน็อตใหม่ เราคิดว่าใครอ่ะเอาวิเคราะห์ก่อนเลยเอาทีมก่อนเลย เราได้ดูฟอร์มมานะทีมเป็นยังไง
ทีมครับ ทีมก็เป็นมวยซ้ายครับมวยซ้ายก็เตะแข้งซ้ายเบิ้ลแบบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ตรงไหนก็มีคีบนิดหน่อยครับมีขวางอะไรแบบนี้ครับผมว่าเจอสองคนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้ครับเพราะว่าทีม ไม่รู้ว่าน้ำหนักปล่อยเขาประมาณเท่าไหร่ก็น่าจะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันครับ
น่าจะรูปร่างเนี่ย
ใช่ครับสูงใช่ครับสูสีกับผมครับ
สูสี แล้วถ้าอีกคนนึงล่ะมนพการเขาน่าจะอยากแก้มือให้รุ่นพี่รุ่นน้องเขานะในค่าย
มนประการ ใช่ครับ ค่ายเดียวกัน
เป็นไง
ก็ผมคิดว่า ผมเคยต่อยกับเขาตั้งแต่เด็กนะครับที่ขอนแก่นแพ้
อ๋อเคยเจอกันมาด้วย
ใช่ครับเคยเจอกันมาครับผมแพ้เขาที่ขอนแก่นกรรมการจับแพ้ครับ
โอ้ยแพ้เลยเหรอแพ้แบบไม่ครบยกด้วย
ใช่ครับ ใช่ตอนนั้นเขาโหยอดไอแอนเลยครับเก่งมากครับ
จริงป่ะ
จริงครับ แล้ว
<laughs> ไปเสียวแทนแล้วเนี่ย
ไปใช่ไปถึงปุ๊บผมก็ไปยืนเปรียบผมก็เบ่งกล้ามใส่เลยผมก็นึกว่าผมจะ สู้ได้ครับ
แต่กูแน่
ครับ ขึ้นไปเวทีโดนเขาเตะร้องไห้เลย
โอ้โหตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
กรรมการจับแพ้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อ
9 ขวบ 10 ขวบครับ
คือโหมันก็หลายปีนะ
หลายปีครับ
แต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะพัฒนาขึ้นเยอะ
พัฒนาขึ้นเยอะ
ไอ้ตรงเนี้ยเขาเคยเตะเราร้องนะแสดงว่าเขาก็ไม่กลัวเราแล้วนะเนี่ย
ครับน่าจะไม่กลัวครับแต่ผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน ผมคิดว่าผมน่าจะใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่าแบบตัวอะไรแบบเนี้ยเนื้อตัวดีกว่าตัวใหญ่กว่าครับเพราะว่าผมวันนั้นผมไปดูวันนั้นที่มนต์พระรามชกกับมนต์ประการชกผมเห็นยืนผมว่าหน้ามนต์ประการน่า
นะ
จะตัวเล็กกว่ามนต์พระรามครับ
คือเราก็วิเคราะห์คู่ต่อสู้คนต่อไปด้วยเนี่ยเรดาร์เราดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะคือแน่นอนแหละคือผมก็รู้จักน็อตใหม่เนี่ยมาหลายปีนะตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเขาเคยจะโดนเตะร้องไห้
ครับ
ทุกคนเคยร้องไห้
ครับ
นะแต่เราสู้ไง
สู้ครับสู้
ขออนุญาตย้อนอดีตไปนิดนึงแล้วกันนะก็อย่างที่บอกว่าเป็นนักมวยจากสระแก้วแต่ว่าโตที่กรุงเทพแต่เด็กเลย
ครับ
นะเริ่มต้นชกมวยก็คือเพื่อนแกล้งแล้วก็อยากต่อยมวยแล้วเส้นทางยังไงมาอยู่กับว.อุรชาตรงนี้ได้
ใช่ ก็สมัยก่อนก็ไม่ได้ซ้อมที่นี่ครับซ้อมที่ ของที่รามสองครับศิษย์ดาบการสมัยก่อนครับ
ครับ
ก็ผมมาวิ่งที่สวนหลวงครับ มาวิ่งที่สวนหลวงวิ่งคนเดียวเพราะว่าในค่ายไม่มีใครแล้วครับเขาออกไปหมดแล้วครับเหลือผมคนเดียวครับผมซ้อมอยู่คนเดียวก็มาวิ่งที่สวนหลวงปุ๊บ ทีนี้ก็เห็นพวกพี่เขาครับ เห็นพวกพี่เขารู้จักพวกพี่เขาก็วิ่งด้วยกันคุยด้วยกันตลอดครับผมเป็นเด็กตัวเล็กเองครับ
อ่า
วิ่งด้วยกันก็เลยชอบอยากมาอยู่กับพวกพี่เขาก็เลยขอมาอยู่กับพวกพี่เขาครับพ่อก็เลยพามาอยู่นี่ครับ
อ่า ก็เลยได้เป็นนักมวยของ
ใช่ของอุชาใช่ครับ
ว. อุรชาเลยปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่มาอยู่ค่ายเนี้ย
6แล้วครับ6 7 6น่าจะ7แล้วครับ 6 7
อ๋อคือตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่ครับ
ก็พาเดินสายกันไปเรื่อยเลย
ใช่ครับ
จนเป็นแชมป์ช่อง7ได้ นะเสี่ยฟิลเนี่ยเขามีข้อดียังไงเราอยู่กับเขาเนี่ยลูกพี่เราเนี่ย
แกก็ดูดีดูแลดีหมดเลยครับ
อืม
ทั้งของบำรุงทั้งแกถามว่าเป็นยังไงบ้างไฟนี้ซ้อมโอเคไหมอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แกแบบถามทุกอย่างครับ ก็แบบให้มั่นใจว่าพวกเราจะชนะจริงๆครับแกถึงจะส่งออกอะไรแบบนี้
เออ โอ้โหนะแล้วเราก็เรียกได้ว่าเติบโตมาจนถึงวันนี้ได้นะ
ครับ
สร้างแชมป์ให้กับโอ้โหเหลือชาเนี่ยแชมป์เยอะด้วย
ครับ
นะ เหลือเชื่อเหมือนกันนะคือน็อตใหม่กับว.อุรชาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าจะเติบโตมาใกล้ๆเคียงกันเลย
ครับ
นะจนเราเนี่ยก็สร้างความสำเร็จให้ค่ายแชมป์ช่อง7เส้นนี้เนี่ยมันมีความหมายกับเราขนาดไหนครับ
ก็มีความหมายมากครับเพราะว่าที่บ้านก็อยากให้มีแบบผมแบบอยากให้มีแบบแชมป์สักเส้นแบบนักมวยแชมป์สักเส้นเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ครับ
อืม
แทุกคนที่บ้านร้องไห้หมดครับ ปู่ก็แบบ ขอให้ได้นะลูกแบบภาวนาให้ได้เพราะว่าแกอยากมีลูกเป็นนักมวยครับ
อ๋อ
แกไม่ได้เป็นนักมวยแต่แกชอบไปดูมวยอะไรแบบนี้ครับชอบ
ครับครับ
ไปดูมวยตามตะเวนแบบดูมวยไปเรื่อยๆครับแกชอบมวยมากๆครับ แกก็เลยอยากผมได้แชมป์สักเส้นครับ
คือจริงๆกับคุณปู่ใช่ไหมคุณปู่
ใช่ครับ
จริงๆก็อยากให้พ่อเป็นนักมวยแหละแต่พ่อไม่เป็น
ใช่ครับ ครับ
จนพ่อแต่เราเนี่ยอยากเป็นเอง
ใช่
มันเหมือน DNA สืบทอดมานะ แล้วเก่งเฉยเลยนะโอ้สายเลือดก็ไม่ได้ว่าเป็นนักมวยเลยวงตระกูลเราไม่มีใครต่อยมวยแน่นอน
ไม่มี ไม่มีครับ
โอ้โหสุดยอดนะ เคยแบบว่าคิดไหมว่าถ้าเราไม่ได้ต่อยมวยเนี่ยณเวลานี้อายุเรา17ปีเราทำอะไรอยู่เนี่ย
แว้นเด็กแว้นครับน่าจะขับรถแป้นแป้นแป้นแถวนี้นะครับ
โอ้โห <laughs> นะก็ธรรมดาของเด็กนะครับแล้วตอนนี้เป็นนักมวยเป็นแชมป์ด้วยเนี่ยผมว่าเราต้องเสียสละเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เรามีแนวคิดกับชีวิตตรงนี้ยังไงแบบโอ้ยเพื่อนบางคนเนี่ย โอ้ไปเที่ยวมีสาวแล้วได้แว้นแล้วไปเดินห้างอย่างเราโหต้องมาตื่นตี 5มาซ้อมเนี่ยเรามีทัศนคติกับตรงนี้ไง
ก็ ถามว่า เราตรงนี้ทำตรงนี้สำเร็จปุ๊บอนาคตเรามีเงินมีทองแล้วก็เราก็สบายกว่าเพื่อนครับน่าจะสบายกว่าเพื่อนเยอะครับ
นะ
ใช่ครับ อยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับถึงเราต่อยเสร็จเนี่ยเราก็ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆเขาครับ ใช่มันมีเวลาพักของมันมีเวลาซ้อมของมันครับ
นะมันไม่ได้ทุ่มเทชีวิตอย่างนี้ตลอด
ต้อง ใช่ครับ ต้องแบ่งให้ออกครับ
นะไม่งั้นเราก็ไปยากนะ ว่าดูแล้วเนี่ยเห็นเคยได้ยินมาว่าเราก็ปราดเปรียวพอสมควรนะ
ครับ
ชีวิต ภายนอกเนี่ยใช้ได้อยู่นะ
ครับ
ไม่ใช่วันหนึ่งเนี่ยโอ้แชมป์ช่อง7สีน็อตใหม่หนีออกจากค่ายอย่างเงี้ยผมไม่เอานะไม่อยากได้ยินคำนี้นะ
ครับ
<laughs> บอกกับแฟนมวยเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น
มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับถ้าผมไม่ดื้อครับ <chuckles>
ถ้าเราควบคุมตัวเองได้
ใช่ครับควบคุมได้อยู่แล้วครับ
นะฮอร์โมนมันพุ่งพล่านนะเด็กรุ่นนี้
ครับ <chuckles>
<laughs> สุดท้ายก็ฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยโอ้โหเป็นแชมป์ช่อง7เนี่ยหล่อเลย
ก็ฝากเชียร์ผมแล้วก็ติดตามผมไปเรื่อยนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ค่ายมวย ว.อุรชาด้วยครับขอบคุณครับ
นะก็นี่คือทั้งหมดของน็อตใหม่ในณเวลานี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูว่าในอนาคตเขาจะไปได้ไกลขนาดไหนบนสังเวียนเลือดแห่งนี้นะจะป้องกันแชมป์อีกกี่ครั้งจะมีแชมป์ติดไม้ติดมืออีกหรือไม่นะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามมาแล้วกันวันนี้ฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแฟนมวยนะครับที่อยากดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ความเครียดนะครับเรื่องของการนอนหลับเรื่องของการผ่อนคลายความเครียดเนี่ยนะทางกระผมนะฮะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากแฟนมวยด้วยครับนั่นก็คือ Dip CBD ครับอยู่ตรงนี้เลยนะซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ CBD นะครับสารสกัดจากเมล็ดกัญชงนะครับซึ่งก็มีเรื่องของการผ่อนคลายนะครับเรื่องของการนอนหลับที่ต้องบอกว่าโอ้โหถูกสุขลักษณะเลยนะฮะถ้าแฟนมวยสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ LINE แอดของเราครับดิฟมวยเด็ดนะครับนะหรือว่าตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำแนะนำกับแฟนมวยทุกท่านด้วยครับยังไงถ้าหากสนใจลองแอดเข้าไปสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราด้วยครับวันนี้ก็ยังไงตรงต้องลาไปก่อนแล้วครับถ้าชอบในตัวน็อตใหม่นะยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้องเขาด้วยแล้วกันนะเป็นแชมป์ช่อง7ในวัย16ย่าง17เนี่ยสุดยอดเลยนะครับนะวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ